ขึ้นเทิงมันพี่น้อง อุ้ยบรรยากาศ สวยงามครับผม ตึกแห่ไม้ธรรมชาติเหมือน เอา บึ๊บ ช่วย ขึ้นสะพานเลย อืม วานห้าวเหมาะ ปวด ปวดน่ะ จอบอลรถ อ๋อนกพุ่นน่ะ เบิ่งแม่พุ่นแม่ อุ้ยพี่น้องนี่มาพุ่นดำปื้อเลยพุ่น คลองบ่
กิ่ง สามฮะ
ฮะ
สามฮักลง
เดี๋ยวก็ไปว่านใต้สะพานเนาะ เป็นไง
ปิดไหน เหยียบบ่ได้เลิก
เลิกบ่มึงนี่
ตุ่มเลิก ตุ่มเลิก ปลาสิมีอยู่ดอก
มี
มีแล้วปลาล้อมถังกัน ถังไว้ก่อน ปลากระเดือดหลาย ให้มันพูดเผาก่อน
แดดมาแล้วบัด
ปลาไม่ดี มีน้องสามันหักลงมันจะไปใส่ปลา
เออแม่นเขาอยู่แต่กิ่งลำสายตัวนี้นี่พี่น้อง
ได้ดอกลูกสาวว่าแม่น้ำไผ่
ปลดง่ายอยู่ติพุ่นว่านอยู่ทางพุ่น จางอยู่ เย็นเย็น
ใจเย็น
ก็ไม่ไล่
กูน่ะปักกิ่งยัง
ยื้อใจเย็นเย็น
ใจเย็น เอาอยู่ ใจเย็นพี่น้องใจเย็น กูน่ะปักกิ่งจาน
ขึ้นครับตาเล่นวะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ลายครับ
พุ่นน่ะ เต็มเลยครับเดี๋ยว ท่านคว้างเราจัดการให้เบิ่งครับ จะปลดก่อนนะนะแทน
แต่นี่ที่โดนอยู่ดอก
งูใจเย็นเย็น
ใจเย็น
อู้พุ่นน่ะ ปลากระเดือดเต็มเลยตัวนั้น พูดนะปื้อ ปื้อ เออดอกดีปื้อพี่น้อง มาแล้วครับผม ปื้อกระเดือดดอกเดียวหุ้ยคืองานแต่ว่าตัวนี้ไหม หุ้ยล้นแล้วคุณอ่ะ
รถเนี่ยมัน
เฮ้ยนี่ไหมตัวนี้ไหมคืองานแท้ ปื้อ
จัด
เสียป่ะ ชีฟ้าฟ้าไหมเมื่อกี้นี่
อยู่นั่นแหละ
นี่นี่นี่ ปื๊ด เต็มเผาเนี่ยครับผม
มาแล้วครับ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ล่นลงอีกตั้งหลายตัว
หมายเย็นได้หรอ
ผมมีซ็อกเกอร์ครับ เนี่ยลงอีกสองตัว
อย่ามัน
ว่าหา โอ้กี่เดือนครับ <laughs> เต็มเผา ดอกเดียวครับ กดไว้มาพี่น้องพี่น้อง เอาเออกดช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เส้นสามเนาะ สามเส้นครึ่งลองเบิ่งแล้วปากกระเดิดเอเล่โดดอะ
ครับผม
กดไหวบ่พี่น้อง
จางอยู่บรรยากาศก็ดีอยู่ครับมัน
พูดนะเบิ่งมันบ่ ปลามันอยู่นี่เบิด
บอกแล้วเป็นได้ไม้ไหมเฮ้ย ไม่ต้องไปใช้เลยแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกเขาออกตก
กดกันเนาะ เอา รอติดตามพี่น้อง